สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านนะคะ ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเรามีความสุขเนาะวันนี้เรามาคุยกันคติธรรมเล็ก ๆ นะคะ ถ้าเราอยากให้ชีวิตเรามีความสุขเนี่ย ให้เราคิดซะว่าคนเราเกิดมานะอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นเขามากนัก เขาจะดีก็เรื่องของเขา เขาจะชั่วก็เรื่องของเขา ทำตัวเราให้ดีอ่ะนี่คือเรื่องสำคัญ กฎของการมีความสุข ก็คืออย่าไปรู้เรื่องของคนอื่นเขาเยอะ แล้วก็อย่าให้คนอื่นน่ะมารู้เรื่องของเราเยอะนะจงอยู่กับตัวเองนะและอยู่ในที่ที่เรามีความสุข ไม่วุ่นวายกับใคร และไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเอง คนร้อยคนน่ะมองเราก็ร้อยแบบ ต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจนะคะ เพราะนั้นเรามีความสุขในแบบของเราดีกว่า เพราะนั้นเราอย่ายุ่งเรื่องของใคร และอย่าให้ใครมายุ่งเรื่องของเรา อยู่แบบมีความสุขกับตัวตนของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ